สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้นะคะ ก็มาพบกับคุณครูนฤภักดิ์ ภักดีเทพตำแหน่งครูโรงเรียนวัดธรรมเผด็จสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครศรีธรรมราชเขต 2 ค่ะ ยินดีต้อนรับนักเรียนทุกคนนะคะสู่รายวิชาคณิตศาสตร์ รหัสวิชาค13101 ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 หน่วยการเรียนรู้ที่ 9 เรื่องน้ำหนัก หัวข้อเรื่องการคาดคะเนน้ำหนักเป็นขีดสำหรับมาตรฐานการเรียนรู้ ข้อ 2.1 เข้าใจพื้นฐานเกี่ยวกับการวัด วัดและคาดคะเน ขนาดของสิ่งที่ต้องการวัดและนำไปใช้ ตัวชี้วัดป 3/8 คาดคะเนน้ำหนักเป็นกิโลกรัมและเป็นขีดสำหรับจุดประสงค์การเรียนรู้ในวันนี้นะคะ นักเรียนสามารถคาดคะเนน้ำหนักเป็นขีดได้ และกิจกรรมการเรียนรู้ในวันนี้นั้นจะเป็นอย่างไร ไปรับชมกันได้เลยค่ะ เอาละค่ะนักเรียนวันนี้นะคะ คุณครูก็จะพานักเรียนนะคะ มาทำกิจกรรมการเรียนรู้แบบเชิงรุกนะคะ กับกิจกรรมที่มีชื่อว่าคาดคะเนน้ำหนักเป็นขีดค่ะ มาดูอุปกรณ์กันเลย 1. เครื่องชั่งสปริง 2. ขวดบรรจุน้ำติดป้ายระบุน้ำหนัก 5 ขีด 10 ขีด 15 ขีด และ 20 ขีด อย่างละ 1 ขวด ข้อที่ 3 ค่ะ สิ่งของที่น้ำหนักแตกต่างกัน เช่น แตงโม ส้ม หนังสือ และนมกล่องค่ะ 4. บัตรคำสำหรับเขียนชื่อสิ่งของ ดังนี้ และ 5 แถบกระดาษที่มีรอยขีดดังรูปค่ะ ต่อไปนะคะนักเรียนมาดูขั้นตอนการจัดกิจกรรมการเรียนรู้กันเลยค่ะ 1นะคะนักเรียนจะต้องแบ่งกลุ่มนะคะแล้วคุณครูก็จะแจกอุปกรณ์ข้อที่ 2 ถึงข้อที่ 5 ให้นะคะอย่างละ 1 ชุดนะคะนั่นหมายความว่านักเรียนจะไม่ได้เครื่องชั่งสปริงไปนะคะข้อที่ 2 นะคะ นักเรียนวางขวดน้ำบนแถบกระดาษตามน้ำหนัก 5 ขีด 10 ขีด 15 ขีด และ 20 ขีดค่ะ 3. นักเรียนคาดคะเน น้ำหนักของสิ่งของในรายการอุปกรณ์ข้อ 3 แล้วเขียนชื่อสิ่งของบนแถบกระดาษ ตรงตำแหน่งตามที่คาดคะเนไว้ ข้อที่ 4 ค่ะ ครูและนักเรียนร่วมกันชั่งน้ำหนักของสิ่งของที่คาดคะเนน้ำหนักไว้แล้ว ด้วยเครื่องชั่งสปริงและตรวจสอบ ผลการคาดคะเนน้ำหนักของแต่ละกลุ่ม จากนั้นนะคะก็ให้แต่ละกลุ่มนะคะเขียนชื่อสมาชิกกลุ่มนะคะลงไปใน ใบบันทึกกิจกรรม และดำเนินการตามขั้นตอนที่คุณครูได้ แจ้งไปนะคะ สำหรับกิจกรรมการเรียนรู้ในวันนี้นั้นนะคะก็ เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะนักเรียนค่ะนักเรียนได้ อะไรนะคะจากการจัดกิจกรรมการเรียนรู้เรื่อง การคาดคะเนน้ำหนักเป็นขีดบ้างคะ ช่วยกันอภิปรายค่ะ และคุณครูนะคะก็ยังมีคำถามนะคะที่จะถามนักเรียนค่ะ ว่าจะคาดคะเนน้ำหนักของสิ่งต่างๆต้องรู้อะไรบ้างคะนักเรียน ถูกต้องค่ะต้องรู้น้ำหนักของสิ่งที่จะนำมาเทียบใช่ไหมคะ ต่อไปค่ะ และนักเรียนต้องรู้น้ำหนักของสิ่งที่จะนำมาเทียบอย่างน้อยกี่สิ่งคะเพราะอะไร ถูกต้องค่ะอย่างน้อยหนึ่งสิ่งนะคะ เพราะต้องเทียบว่าน้ำหนักของสิ่งที่ จะคาดคะเนน้ำหนักนั้นหนักกว่าสิ่งที่จะนำมาเทียบหรือเบากว่า สิ่งที่จะนำมาเทียบค่ะเอาละค่ะนักเรียนคุณครูจะอธิบายให้นักเรียนฟังเพิ่มเติมนะคะถ้าทราบน้ำหนักของสิ่งที่จะนำมาเทียบอย่างน้อย2สิ่งนักเรียนจะสามารถคาดคะเนช่วงของน้ำหนัก ของสิ่งที่ต้องการคาดคะเนได้ใกล้เคียง กับน้ำหนักจริงมากขึ้น สำหรับสิ่งที่ได้เรียนรู้นั้นนะคะวันนี้นะคะนักเรียนก็จะต้อง ได้เรียนรู้เรื่องการคาดคะเนน้ำหนักของสิ่งต่างๆนะคะเป็นการบอกน้ำหนักให้ใกล้เคียงน้ำหนักจริงโดยไม่ใช้เครื่องชั่ง อาจเทียบกับน้ำหนักของสิ่งต่างๆที่เราทราบน้ำหนักแล้ว